เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้เป็นสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นข้อมูลทั่วโลกนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ยอดผู้ติดเชื้อยังพุ่งไม่หยุดนะครับ รวมถึงผู้เสียชีวิตด้วย โดยมีผู้ติดเชื้อแล้ว สามแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คน มีผู้เสียชีวิต หนึ่งหมื่นหกพันเก้าสิบเจ็ด คน ผู้ที่หายแล้ว เก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบเก้า คนนะครับ จำนวนผู้ติดเชื้อในแต่ละประเทศ อันดับหนึ่งยังเป็นประเทศจีนนะครับ ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ประเทศไทยของเรายังพุ่งไม่หยุดนะครับ ล่าสุดเนี่ยมีเพิ่มมาอีกร้อยกว่าราย รวมเป็น แปดร้อยยี่สิบเจ็ด รายแล้วนะครับ ในประเทศอื่นๆ สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายนะครับ ทีนี้ข้อมูลในประเทศต่างๆ ทั่วโลกวันนี้เนี่ย มีผู้ติดเชื้อแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศนะครับ อลองมาดูในประเทศต่างๆกันบ้างนะครับ ที่มีสถานการณ์รุนแรง ในจีนยังอยู่อันดับหนึ่งนะครับ ติดเชื้อ แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน เสียชีวิต สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน อิตาลีขึ้นมาเป็นอันดับสองนะครับ ติดเชื้อ หกหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน เสียชีวิตถึง หกพันเจ็ดสิบเจ็ด คนนะครับ เป็นอัตราที่สูงมากๆนะครับ ต่อมาในสหรัฐอเมริกานะครับ ติดเชื้อ สามหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบ คน เสียชีวิต สามร้อยเก้าสิบเจ็ด คน สเปนติดเชื้อ สามหมื่นสามพันแปดสิบเก้า คน เสียชีวิต สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน อิหร่านนะครับ ติดเชื้อ สองหมื่นสามพันสี่สิบเก้า คน เสียชีวิต หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง คน เยอรมนีติดเชื้อ สองหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง คน เสียชีวิต แปดสิบหก คนนะครับ ในฝรั่งเศสติดเชื้อ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบหก คน เสียชีวิต แปดร้อยหกสิบ คน เกาหลีเหนือ เก้าพันสามสิบเจ็ด คน เสียชีวิต หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะครับ มาดูใกล้ๆบ้านเรากันบ้างนะครับ ในมาเลเซียติดเชื้อ หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด คนนะครับ เสียชีวิต สิบสี่ คน นี่ก็เป็นสถานการณ์ในประเทศต่างๆนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายประเทศด้วยกัน รวมแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการแพร่ระบาดยังพุ่งไม่หยุดนะครับ วันนี้ปัญหาของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ไม่ใช่ปัญหาของใครคนใดคนหนึ่งแล้วนะครับ เราจะต้องร่วมมือกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับ ผู้ที่เดินทางหรือเคลื่อนย้ายจากกรุงเทพปริมณฑลกลับไปยังภูมิลำเนานะครับ วันนี้ขอความร่วมมือจากทุกท่านนะครับ กักตนเอง สิบสี่ วัน เพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัวและผู้สูงอายุนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามสถานการณ์ข้อมูลการแพร่ระบาดกันในคลิปต่อไป สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ